ฟังดวงกับดวงดี podcast ยิ่งฟังยิ่งดวงดี
ลัคนาราศีพฤษภคุณนะครับ เดี๋ยวดาวพฤหัสและดาวเสาร์จะย้ายไปอยู่ร่วมกันช่วงปลายๆกันยายนและลัคนาราศีพฤษภนั้น นะครับเมื่อพฤหัสกับเสาร์ไปอยู่ร่วมกันนั้นไปตีโกณร่วมธาตุกับชาวลัคนาราศีพฤษภลัคนาราศีพฤษภเห็นทีจะพบกับการเปลี่ยนแปลงบางอย่างเกี่ยวกับเรื่องของงานหรือแม้แต่เรื่องของที่อยู่อาศัยหรือสถานที่ทำกินแต่เป็นการเปลี่ยนแปลงในลักษณะที่ดีเพราะว่าดาวนี้ไปโคจรอยู่ในภพที่เก้าเขาเรียกภพสุภะ อีกอย่างหนึ่งที่จะบอกกับชาวลัคนาราศี พฤษภนั้น นะครับคุณจะได้รับความ นะครับความสำเร็จที่เกิดจากการเปลี่ยนแปลงฉะนั้นคุณจะต้องกล้าเปลี่ยนแปลงจะต้องกล้าตัดสินใจ จังหวะอะไรมาที่จะต้องมีการเปลี่ยนแปลงคุณลุยเลยคุณไม่ต้องไปกลัว นะฮะจะไปกลัวทำอะไรล่ะจังหวะมันมาแล้วของชาวพฤษภดาวก็ตีโกณร่วมธาตุดิน อย่างน้อยที่สุดคือ ดีกว่าเดิมแน่นอน นะชัดเจนนะฮะดีกว่าเดิมแน่นอน อย่ากันนั้นเลยเออ ชาวลัคนาราศีพฤษภชะตามีการเปลี่ยนแปลงแบบนี้ทำให้ตัวของคุณเองนั้น นะพบกับความสำเร็จและความก้าวหน้าจากการเปลี่ยนแปลงโดยเฉพาะในเรื่องของงานการเงินการทองนะครับอาจจะต้องได้มาใช้ไปได้มาใช้ไปแต่จะคล่องตัวขึ้นและไม่ต้องหมุนเงินเหมือนช่วงที่ผ่านมาเอาเป็นว่ามันดีขึ้นนั่นแหละ นะช่วงไตรมาสสุดท้ายของปีตรงนี้อีกอย่างหนึ่งที่อยากจะบอกกับชาวลัคนาราศีพฤษภนั่นก็คือเรื่องความรักชาวพฤษภนั้นยังดูเหมือนว่าสามเดือนสุดท้ายของปีความรักยัง ขึ้นขึ้นลงลง ยังเอาแน่เอานอนไม่ได้ในช่วงไตรมาสสุดท้ายของปี ความเอาแน่เอานอนไม่ได้ตรงนี้เกิดขึ้นจากฝั่งตรงข้ามคุณ นะอาจจะไม่ได้เกี่ยวกับคุณทีเดียวอาจจะเกิดขึ้นจากแฟนคุณหรือคนที่คุณคบหาอยู่หรือคู่ของคุณ นะครับฉะนั้นขอให้อดทนในเรื่องของความรักนะครับสามเดือนสุดท้าย ถ้าไม่อดทน นะครับก็มีความรู้สึกว่าอยากจะเปลี่ยนคนคบหรืออยากจะเปลี่ยนคนคุยอยากจะคุยกับคนอื่นแล้วเนี่ยคือชาวลัคนาราศีพฤษภขอให้อดทนนะครับในเรื่องความรักนะ ต้องใช้ความอดทนนิดหนึ่ง ตามที่ผมบอกไปเลย นะครับ แต่ที่ผมเน้นย้ำก็คือการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของงานสถานที่แล้วจะนำไปสู่สิ่งที่ดีกว่าอย่าไปกลัวการเปลี่ยนแปลง นะครับย้ำตรงนี้เป็นไกด์ไลน์ให้คุณไว้เลย นะชาวลัคนาราศีพฤษภทุกท่านนะครับ นะครับแต่ว่ามันเป็นการเปลี่ยนแปลงที่อย่างน้อยที่สุดอ่ะ มันทำให้คุณได้ ได้เอ่อไปอยู่ในสิ่งแวดล้อมใหม่ๆที่ดีกว่าเดิม นะเพราะดาวได้โคจรย้อนกลับมาตรงนี้ นะครับเป็นไปได้สูงมากสำหรับชาวลัคนาราศีพฤษภ
ฟังดวงกับดวงดี podcast ยิ่งฟังยิ่งดวงดี